ถึงพื้นไหมนะอ้วน
ฮะ
ถึงพื้นไหมนะ
ถึง
น้ำแค่นั้นเหรอ
มันกว่าจะประมวลผลได้
โอ้
ที่วินโดว์รุ่นไหนวะเนี่ย
มันยังอันนั้นนี่
เก่าขั้นเนาะ
มันยังไม่ทั่วไง
กว่าจะโหลดถาม
ไม่ได้ไม่ใช่
โหลดข้อมูล
iOS นะนี่
โหลดข้อมูลไปหาคำตอบ
นี่
เอา ทดสอบ
อยู่หน้าจ้ะ
เขาเรียกอะไร
นอนนะนอนนะ
สารพีหลงบ้านมา3 วันเลยจ้ะ
3 วัน 2 คืนอ่ะ
เขาถามแม่ว่าตะเล็กไปไหนไป พักผ่อน
ลาพักร้อน
ลาบังร้อน ไปเหอะตะเล็ก ถอดกางเกง
ไม่ฟัง
ถอดเกงขายาวออก
เนี่ยนั่งดูมันก็เย็นละ
อยู่หน้าจ้า นี่ ดีกว่าอยู่บ้านหน่อยนึง มันไม่มีสังกะสี ลงมาแล้วเฮ้ย
โอเค
ห้ามฉี่ใส่สระฉันนะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวสุดแล้ว
<laughs> มีปลาไหม
หมุดดูปลาดู
ถ้าปลาทำเป็นพระสังอ่ะ พระสังเดือมันพระสังขจายไม่ใช่สังทองนะ <laughs> ไม่ใช่สังทองนะ หายแล้ว
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าค่อยโพ
พรุ่งนี้จะค่อยพู
ฮะ
เอาปลามาเป็นพวง
จะโพพรุ่งนี้เช้านี่ หนูจะหมุด
เย็นไหม มันเป็นโคลนไหมข้างล่าง ดินแข็งเหรอ ลงไปแต่เล็ก
นี่ลง แบบอาบน้ำแล้วมากิน มันจะอย่างเวลามันเปียกอยู่อยาก
ยอดดวงใจ ขา
ขาวเลยนี่
ขาวเลยวะ
ใช่เหรอ
เรียนอยู่ตั้งลมอยู่นะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่หนองบุญนาคอยู่บ้านใหม่เนาะ พรุ่งนี้เราก็กลับเข้าเมืองมาทำงานพรุ่งนี้จะไปแต่เช้าหรือจะไปคืนนี้พรุ่งนี้จะเช้าเหรอ
คืนนี้ก็ได้
โลมาเคยตื้น
กลับคืนนี้จ้ะ
ขยูนขยูน
มาอยู่มันเป็นวันหยุดยาวเนาะแต่เราไม่ได้ไปไหนเราก็เลยกลับมาอยู่บ้านได้งานอยู่ เหลือไม้อีกตอหนึ่งยังขุดไม่หมดเลยนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวเหล็กไปขุดแหะ
ตอนนี้ต้องการคือนอนก่อน ตัดใบตองมานอน
มันกวาดไม่ได้เลยไหมล่ะ
ตองว่ามันเป็นขี้ตกแผล
เหรอ เราไม่มีโทรหาแม่แม่ก็ไม่รับสายเว้ย แม่เอาเสือมาให้ เดี๋ยว
แต่ชวนเอามาให้เลย
ถ้าชวนมาไม่ได้หรอกหลับ ดู
ขึ้นมะพร้าวกินน้ำ
ดูผู้ชายเล่นน้ำจ้ะ เขาเผาศพ
ทำงานจบเลย อ๋อตัว
พระใหม่รับงานแรกกับงานศพเลยนะ
ฮะ
ก็ไว้หน้าไม่พาน้องชนีเฮ้ยหรอก
เย็น
มันอยู่ที่ทางมาสักเขาบอกขโมยปลาหน่อย
ก็นั่นแหละ กระท่อมเนี้ย มันมีคนแบบว่า พาสาวๆมาเยอะบ่อย
ใช้บริการ
เออใช้บริการบ่อย
คันคายรีสอร์ท
เออ